ก่อนฉีดนะคะ หนูตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ค่ะ
ตื่นเต้นแบบกลัวใจสั่น
ถ้าฉีดแล้วจั่งซี้ก็จบม.6แล้วเขาก็จะได้ก้าวต่อไปแม่นบ่จ้ะ
พอได้เห็นภาพเหล่านั้นแล้วก็อดนึกถึงบรรยากาศการเรียนการสอนที่มีคุณครูสอนในห้องเรียนไม่ได้นะคะ แน่นอนค่ะว่าการจะกลับไปอยู่ณจุดนั้นน้องๆจะต้องมีความปลอดภัย ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของการเปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ในช่วงสถานการณ์โควิด-19 ค่ะ
น้องแอม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนหนองหานวิทยา เป็นเด็กอีกคนหนึ่งที่ต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 จากการเรียนกับคุณครูในห้องเรียนมาเป็นการเรียนอยู่ที่บ้าน และไม่ได้เปลี่ยนแปลงแค่การเรียนของน้องเท่านั้น แต่ส่งผลถึงครอบครัวของน้องด้วย
ตอนนี้นะคะมาก็อยู่ที่บ้านของน้องแอมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับน้องแอมดูนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ การเรียนในช่วงสถานการณ์โควิดตอนนี้ที่โรงเรียนเราเขาปรับรูปแบบการเรียนมาเป็นแบบไหนคะ
เป็นการเรียนออนไลน์ 100% เลยค่ะ รู้สึกค่อนข้างอึดอัดนิดนึงค่ะ เพราะว่าการเรียนออนไลน์เราก็ไม่ได้ไปใช้ชีวิตที่โรงเรียนค่ะ
อืม
ก็เสียดายชีวิตช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ
เพราะเป็นช่วงม.6 ด้วยค่ะ
แล้วเราอยากกลับไปเรียนออนไซต์เรียนในโรงเรียนปกติ
อยากกลับค่ะ
มากน้อยแค่ไหน
การใช้ชีวิตที่โรงเรียนมันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากเลยค่ะ
อื
แล้วก็ได้ใช้เวลาอยู่กับเพื่อนทำกิจกรรมต่างๆ
ม
มีกิจกรรมโรงเรียน มีงานกลุ่ม มีทำอะไรต่างๆ กับเพื่อนได้เยอะเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ล่าสุด
ค่ะ
ฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มแรกเป็นยังไงบ้างไหนเล่าให้ฟังสิคะ
ก่อนฉีดนะคะ หนูตื่นเต้นมากเลยค่ะตื่นเต้นแบบกลัวใจสั่นแบบมากเลยค่ะ
ค่ะ <chuckles>
แต่ว่าหนูก็มีการศึกษามาอย่างดีเลยค่ะ
อืม อืม
ก็นอนให้เต็มอิ่มอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็รู้สึกดีนะคะที่
อืม
เราได้ฉีดไฟเซอร์ เพราะว่าเราก็รอวัคซีนตัวนี้มาค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทางผู้ปกครองก็ยินยอมให้เราฉีดด้วยค่ะก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีภูมิคุ้มกัน
อืม
แล้วเราอยากเปิดโรงเรียนด้วยค่ะ
อืม คุณยายสวัสดีค่ะโอ้โห
ค่ะ
กำลังเย็บผ้าอยู่เลยเรามาพูดถึงเรื่องของสถานการณ์โควิด-19 กันบ้างคุณยายค่ะเรามีความเป็นห่วงหลานๆไหมคะพอเกิดสถานการณ์โควิดขึ้นมา
ห่วงค่ะ
อืม
ห่วงในการเรียน ถ้าไปเรียนโรงเรียน เรียนกับครู เด็กน้อยก็จะได้หนังสือเบิด ถ้าเราเรียนออนไลน์
อืม
มันบ่คือเรียนตัวต่อตัวเด้อจ้ะ
ค่ะ
จะให้ยายสอน ยายจบป.
อืม
แนวทางการเรียนสมัยแต่กี้กับเดี๋ยวนี้มันบ่คือกันเลย
ค่ะค่ะ
จ้ะมันเลยสอนกันบ่ได้นะจ๊ะ
ตัวคุณยายมีความเชื่อมั่นกับวัคซีนไฟเซอร์ไหมคะที่เขาฉีดให้กับหลานๆของเรา
ก็ดีนะจ๊ะคิดว่าดีถ้าฉีดแล้วสิกะจบม.6 แล้วเขาก็จะได้ก้าวต่อไปแม่นบ่จ๊ะ
ทางกระทรวงศึกษาธิการเองเนี่ยเขามีนโยบายให้เงินเยียวยามีการช่วย support คุณยายได้มากน้อยแค่ไหนคะ
support หมายความซื้อกับข้าวกับน้ำสิเป็นได้บ่จ้ะจะไปเอาอยู่ร้านค้าเพิ่นที่ละ700ที่ละ500มาใส่ตู้ไว้เลยค่าใช้จ่ายเด็กน้อยก็พอซื้อขนมเนาะก็บ่ได้ไปโรงเรียน 2,000 นี่ก็อยู่ได้โดนอยู่ดอก
ในส่วนของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีก็ดูแลเรื่องของการจัดวัคซีนให้กับนักเรียนนะครับสำหรับวัคซีนที่มานี่เป็นวัคซีนไฟเซอร์นะครับซึ่งเป็นวัคซีนที่ดีและก็เหมาะสำหรับกลุ่มของนักเรียนนะครับโดยเราจะฉีดในกลุ่มเด็กนักเรียนหญิง 2 โดสนะฮะนัดห่างกัน 3 สัปดาห์ในส่วนนักเรียนชายที่ยังมีข้อถกเถียงกันอยู่นะครับเราก็ฉีดไปก่อน 1 เข็มแล้วก็นัดอีก 2 เดือนนะครับก็มีนักเรียนได้มาฉีดประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งเกือบจะได้เป้า 85% ของจังหวัดแล้วนะครับคิดว่ารอบเก็บตกก็น่าจะเกิน 85% ในกลุ่มเด็กนักเรียนสำหรับเรื่องอาการข้างเคียงในช่วงที่เราเก็บข้อมูลมาถึงวันนี้ไม่มีอาการข้างเคียงอะไรที่เป็นอันตรายรุนแรงคาดว่าถ้าเมื่อได้รับวัคซีนล็อต 2 มาเราก็จะสามารถดำเนินการฉีดได้ ครอบคลุมทั้งหมดนะครับแล้วก็ในกลุ่มนักเรียนก็จะเกิน 85% ครับ
การฉีดวัคซีนให้กับนักเรียนนักศึกษาที่มีอายุ 12-18 ปี เป็นอีกหนึ่งมาตรการในการสร้างเกราะป้องกันการติดเชื้อโควิด -19 ควบคู่กับมาตรการอื่นๆของกระทรวงสาธารณสุข เพื่อให้น้องๆกลับไปสู่ห้องเรียนได้อย่างปลอดภัยค่ะ